มันอ่อนกว่าใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะครับน้ำปุ๋ย EC เท่ากันหมดเลย ดูใบไม่เหมือนกันเลยครับ น่าสนใจครับ สวัสดีตอนเช้าจากเชียงใหม่นะครับวันนี้ที่ดอย12องศานะครับมันเย็นแล้วก็เห็นต้นมันสวยครับ นี่ระบบรากสวยมาก แต่ว่าที่ผมสังเกตอันนี้ปลูกในโกลดันครับผมว่าโกลดันมันดำกว่าแข็งแรงกว่า
ดอกมาแล้ว
ดอกมาแล้วแล้วก็รากมันเยอะมากครับ แบบเยอะมากๆครับรู้ไหมครับอันนี้เราต้องใส่น้ำกี่ครั้งวันเว้นวันหรอครับ หมายความว่าวันนี้ใส่ใช่ไหมครับพรุ่งนี้หยุดแล้วก็ใส่กี่ครั้งหนึ่งครั้งต่อวัน เพราะหน้าหนาวนะครับหน้าแรงมันน่าจะไม่เหมือนกันนะครับช่วงนี้นะครับแต่ว่าอันนี้นะครับใน40กี่วันนะ46วัน
42
ใน42วันเราใส่น้ำกี่ครั้ง
2 ว้าว
เราใส่น้ำ2ครั้งครับอันนี้ประหยัดน้ำแบบเยอะมากครับก็เลยไม่มีน้ำที่เราปกติใส่แบบนี้ใช่ไหม เสียบแล้วก็น้ำที่ออกน้ำทิ้งอ่ะก็ทิ้งเลยมันทิ้งในพื้นเลยมันไปน้ำปุ๋ยก็บายบายแต่น้ำนี้อ่ะมันใส่แค่2ครั้งประหยัดมากๆครับน่าจะคุ้มชอบปลูกอันไหนปลูกในขุยมะพร้าวหรือโกดังครับ
แบบนี้ดีกว่าค่ะ
แบบนี้ดีกว่า
ดีกว่า
ประหยัดเวลา
เยอะมาก
เสียดายอันนี้มันแพงกว่า <laughs> ถ้าซื้อนะครับขุยมะพร้าวมันถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่งครับ
แต่อันนี้ดอกมาแล้ว
ครับ มันตกมาแล้ว อาจจะมาแต่ไม่เห็นแต่ดูสีไหมครับมันอ่อนถ้าจับต้นก็อ่อนนะครับแต่อันนี้แข็งดีมากๆเราตกลงอยู่นะครับในปีนี้เราตกลงได้ครับอันไหนดีกว่าอันไหนประหยัดกว่าแล้วก็ได้ให้มันเงินกลับมาเร็วกว่าอันไหนครับต้องดูอันนี้พร้อมปลูกนะครับเราปลูกวันนี้นะครับอันนี้ก็พร้อมปลูกวันนี้ครับเห็นแตกต่างกันเยอะนะครับดูสี
โรคเข้ายาก โรคเข้ายาก
มันอ่อนกว่าใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะครับน้ำปุ๋ย EC เท่ากันหมดเลย ดูใบไม่เหมือนกันเลยครับ น่าสนใจครับอย่าลืมนะครับ
Smart Farming
Smart Farming ต้อง
Smiling
ต้องมี Smart Farmer
Smart Farmer นะคะ
โอเค บ๊ายบาย